วัดมณีวงศ์อลังการถ้ำพญานาคแห่งนครนายก ใครที่เป็นสายบุญหรือสายมูที่ชอบงานศิลปะอลังการ บอกเลยว่า วัดมณีวงศ์ต้องมาให้ได้สักครั้ง เพราะที่นี่ไม่ได้เป็นแค่วัดธรรมดา แต่เป็นแลนด์มาร์คที่เต็มไปด้วยงานพญานาคสุดตระการตา จนถ่ายรูปยังไงก็สวยทุกมุม เดินเข้าไปในวัด สิ่งแรกที่เห็นคือ องค์พญานาคสีสันสด และรายละเอียดแน่นมากทำแบบประณีตจนรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในเมืองพญานาคจริง ๆ ยิ่งเข้าไปในโซนถ้ำหลวงพญานาคราช บอกเลยว่าอลังการสุดๆ ทั้งแสงไฟ บรรยากาศ และงานปั้นเหมือนถ้ำใต้บาดาลทำให้คนที่มาสัมผัสครั้งแรกต้องร้องว้าวทุกคน ภายในถ้ำมีมุมให้กราบไหว้บูชาพญานาคราช และพระพุทธรูปปางต่างๆทำให้ได้ทั้งความสงบและความศรัทธาไปพร้อมกัน ส่วนด้านล่างยังมีถ้ำจำลองอีกโซนที่ตกแต่งแบบลึกและขลัง เหมาะกับคนที่ชอบสายธรรม สายมูไปพร้อมกัน นอกจากตัวถ้ำแล้ว รอบวัดยังมีโซนถ่ายรูปเยอะมาก ทั้งสระน้ำลานพญานาค และลานพระพุทธรูป เรียกได้ว่าเดินเล่นได้เป็นชั่วโมงก็ยังไม่ครบมุม เป้าหมาย เหมาะกับ คนชอบพญานาค สายบุญสายมูเตลู คนที่ชอบถ่ายรูป และนักท่องเที่ยวที่ต้องการที่เที่ยวไม่ไกลกรุงเทพ วัดมณีวงศ์เป็นหนึ่งในวัดที่ต้องมาให้ได้สักครั้ง อลังการจริงไม่หลอกตา และเดินถ่ายรูปเพลิน จนแบตหมดแน่นอน ใครผ่านนครนายกห้ามพลาด